ผัวทำงานสองกะ ส่งเงินให้เมียเก็บ 3 ปี เมียเอาไปเล่นออนไลน์หมด พี่ต้นอายุ 35 ทำงานโรงงาน เงินเดือน 18,000 บาท ทำโอทีทุกวัน ได้เดือนละ 25,000 ถึง 28,000 บาท เมียชื่อแอน อายุ 32 อยู่บ้านเลี้ยงลูกสองคน อายุ 5 ขวบกับ 3 ขวบ แต่งงานกันมา 7 ปี พี่ต้นรักเมียมาก ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว พี่ต้นทำงานสองกะ บางวันนอนแค่ 4 ชั่วโมง ทุกเดือนโอนเงินให้เมียเก็บ เหลือไว้ใช้แค่ 3,000 บาท แอน เก็บเงินไว้นะ อีก 3 ปีเราจะมีเงินดาวน์บ้าน แอนยิ้ม ได้ค่ะพี่ แต่ความจริงคือ แอนติดออนไลน์ เล่นมา 2 ปี ตอนแรกเล่นเล็กๆ วันละ 100-200 บาท แล้วก็ค่อยๆ เพิ่มขึ้น ตอนนี้เล่นวันละ 2,000-3,000 บาท เงินที่พี่ต้นส่งมาหมดไปกับ พี่ต้นไม่รู้เรื่อง ทำงานหนักทุกวัน กลับบ้านดึก เหนื่อยเกินจะสังเกตอะไร บางวันเห็นเมียเล่นมือถือ เล่นอะไรน่ะ ก็ดูคลิปน่ะ พี่ต้นไม่สงสัย เชื่อเมียทุกอย่าง 3 ปีผ่านไป พี่ต้นคำนวณ เก็บเงินเดือนละ 20,000 คูณ 36 เดือน เท่ากับ 720,000 บาท พอจะดาวน์บ้านได้แล้ว แอน เงินเราเก็บได้เท่าไหร่แล้ว แอนหน้าซีด อะไรนะ เงินที่พี่ส่งมา 3 ปี เหลือเท่าไหร่ แอนน้ำตาไหล พี่ เงินมันหมดแล้ว ฮะ หมดยังไง หนูเล่น พี่ต้นช็อก ยืนนิ่งไป 10 วินาที แอน พี่ทำงานหามรุ่งหาค่ำ นอนวันละ 4 ชั่วโมง ส่งเงินให้แอนเก็บ แอนเอาไปเล่นเหรอ หนูขอโทษ หนูติด หนูหยุดไม่ได้ เงิน 720,000 บาทหายไปหมดเลยเหรอ ไม่ใช่แค่หมด หนูยังเป็นหนี้อีก 80,000 พี่ต้นทรุดลงนั่ง 3 ปีที่ทำงานหนัก สุขภาพพัง ไม่มีเวลาเล่นกับลูก ทุกอย่างสูญเปล่า เงินหมด แถมยังเป็นหนี้ ความฝันเรื่องบ้านพังทลาย พี่ต้นนิ่งคิดอยู่นาน แล้วพูด พี่ไม่โกรธแอน แต่พี่ต้องคิดเรื่องลูก ตั้งแต่วันนี้เงินเดือนพี่ พี่จัดการเอง แอนต้องไปรักษาอาการติด ถ้าแอนไม่รักษา พี่ต้องพาลูกออกไป แอนสัญญาว่าจะเลิก แต่ทำไม่ได้ แอบเอาของในบ้านไปขาย เอาเงินไปเล่นต่อ พี่ต้นจับได้ ตัดสินใจพาลูกสองคนไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด ยื่นเรื่องหย่า แอนอยู่คนเดียว ไม่มีเงิน ไม่มีครอบครัว เจ้าหนี้มาทวง ต้องหนีไปอยู่กับญาติ ติดหนัก รักษาไม่หาย สูญเสียทุกอย่าง สามีดี ลูกสองคน บ้าน ความฝันทุกอย่าง พี่ต้นเริ่มต้นใหม่ ทำงานที่ต่างจังหวัด เงินเดือนน้อยลง แต่มีเวลาให้ลูก ลูกสองคนมีความสุข มียาย มีย่าเล่นด้วย พี่ต้นบอก เสียเงินก็เสียไป แต่พี่ยังมีลูก ยังมีครอบครัว เริ่มใหม่ได้ ออนไลน์มันทำลายชีวิต ทำลายครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นผัวหรือเมีย ผลลัพธ์เหมือนกัน สูญเสียทุกอย่าง ถ้าใครรู้ตัวว่าติด รีบขอความช่วยเหลือก่อนจะสายเกินไป